สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน หลังจากนักเรียนดูคลิปไปแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เส้นแรก เส้นแรกคือเส้นอะไรเอ่ย มีใครจำได้ไหม เส้นแรกนะคะคือเส้นตรงแนวตั้งนะคะ เส้นตรงแนวตั้งเราต้องวาดมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ เส้นตรงแนวตั้งเนี่ยให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะจ๊ะอ่ะเริ่มวาดจากด้านบนลากลงมาด้านล่างนะคะ ลากให้เส้นเสมอกัน พยายามให้เส้นเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่ให้เส้นเป็นเส้นไส้เดือนเนาะ ให้คดขยึกขยือนะคะ ต้องให้ตรงนะคะ พยายามให้ตรงลากจึ๊บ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 ให้นะจ๊ะ อ๋อเสร็จแล้ว ครูขออนุญาตใช้เป็นดินสอเนาะ เพราะว่าครูไม่มีสีนะคะ ครูขอเป็นดินสอ แต่ว่าของนักเรียนเนี่ยจะต้องเป็นสีเนาะ สลับสีด้วยนะคะ เส้นต่อไปคือเส้นตรงแนวนอนนะคะ เส้นตรงแนวนอนหรือเส้นแนวราบนั่นเอง ก็คือให้ความรู้สึกสงบราบเรียบแล้วก็กว้างขวางนะคะ ลากไปเลยแนวนอน ลากให้ตรงเหมือนกันเนาะ พยายามลากให้ตรงนะคะ ใครคิดว่าตัวเองลากไม่ตรงครูอนุญาตให้เราใช้ไม้บรรทัดได้ได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ลาก แต่ว่าพยายามให้ช่องไฟมันเสมอกันเนาะ แต่ครูอยากให้เราลองลากเองแบบไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเราวาดจริงๆเนี่ยเราวาดภาพจริงๆเราไม่สามารถเอาไม้บรรทัดมาทาบมันได้เนาะ ต่อไปภาพที่สาม ภาพที่สามคืออะไรเอ่ย ภาพตรงแนวเฉียงหรือเส้นทะแยงมุมนั่นเองนะคะ เส้นทะแยงมุมเนี่ยให้ความรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ คือมันจะล้มนั่นเองนะคะ เส้นทะแยงมุม วาดนะจ๊ะ ให้มันทะแยงนะ ให้มันเฉียง สุดๆไปเลย สุดกรอบของมันนะคะ อย่าลืมนะ เราจะต้องแบ่งให้ได้ตารางเก้าช่องที่เท่าเท่ากันนะคะ เรามีไม้บรรทัดแล้วเราใช้ไม้บรรทัดให้เกิดประโยชน์นะคะ วาด อ่า เสร็จ ต่อไป เส้นต่อไปคือเส้นอะไรเอ่ย เส้นต่อไปในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราจำได้ไหมคะ เส้นต่อไปคือเส้นหยักนะคะ เส้นหยักหรือเส้นฟันปลานั่นเอง เราเคยวาดปลาฉลามไหม เวลาเราวาดปลาฉลามมันก็จะเกิดเป็นเส้น ฟันปลานะ เริ่มวาด วาดเลยนะคะ ให้เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ ช่องไฟนะให้เท่ากัน อันนี้เราใช้ไม้บรรทัดไม่ได้เนาะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเราก็จบแบบไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือฝืนมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอเรื่องตอนนี้อะไรคุยไปก็เท่านั้นเรื่องธรรมดาโคนมันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธออีกแล้วแล้วจะคุย
อยากเล็กมั่งใหญ่มั่งได้เลยตามความพึงพอใจของเรานะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเส้นหยัก ต่อไปเส้นอะไร ต่อไปคือเส้นโค้งแบบต่อเนื่อง เส้นโค้งแบบต่อเนื่องเนี่ยอ๋อเมื่อกี้ เส้นหยักเราให้ความรู้สึกยังไงคะ เส้นหยักเราให้ความรู้สึกตื่นเต้นรุนแรงนั่นเองนะคะต่อไปเส้นโค้งแบบต่อเนื่องก็คือให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวลื่นไหลก็คือภาพที่เราวาดใช้วาดอาอะไรนะวาดคลื่นเนาะ วาดคลื่นนะคะ โค้งนะคะโค้งโค้งโค้ง โค้ง โค้งด้วยจ้า ให้มันโค้ง เราจะโค้งสองรอบสองรอบสามรอบสี่รอบ ก็แล้วแต่เรานะคะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอ้ยต้องเหมือนครูเป๊ะอย่างเงี้ยอ่าเราจะโค้งกี่กี่กี่หยักกี่รอบก็คือแล้วแต่เรานะคะ อ่าโค้งนะคะต่อไป เส้นอะไรอีก ก็คือเส้นโค้ง เส้นโค้งที่เป็นเส้นโค้งเฉยๆเออเส้นโค้งแบบโค้งอันเดียวอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวนุ่มนวลอ่ะอันนี้มันไม่ลื่นไหลแล้วนะมันเคลื่อนไหวนุ่มนวลนะคะ โค้ง ให้มันโค้งนะคะอย่าให้มันกลายเป็นเส้นตรงนะมันจะมันจะกลายเป็นเส้นแนวเฉียงนะคะ ให้มันโค้ง อ่าเส้นโค้งต่อไปเส้นอะไรอีก ต่อไปคือเส้นม้วนก้นหรือเส้นก้นหอยนะรู้จักไหมก้นหอย อ่าใครเคยกินหอยจุ๊บมั่งมันเราไปดูที่ก้นหอยนะมันจะเป็นม้วนเส้นม้วนหรือเส้นก้นหอยนะให้ความรู้สึกมึนงงตาลายอย่างเงี้ยตาลายเออ เริ่มวาดเลยจึ๊บม้วนเป็นก้นหอยนะคะ เล็กมั่งใหญ่มั่งแล้วแต่เราตามความพึงพอใจนะจ๊ะ ดูซิของใครสวยที่สุดเออ เรามาแข่งกันดูว่าในห้องเราเนี่ยใครจะวาดได้สวยที่สุดนะคะ เออใครจะออกแบบได้งดงามนะคะ ก็คือภาพที่เรา ทำเป็นภาพตาลาย อ่า เสร็จแล้ว นะคะต่อไปเส้นต่อไปคือเส้น เส้นประนั่นเองเส้นประให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนหรือขาดหายนั่นเองนะคะเส้นประก็คือขีดเล็กๆแต่ไม่ต่อกันนะคะไม่ติดกันต่อกันแต่ไม่ติดกันอ่ะเส้นประ ให้มันเป็นเส้นนะ อ่าเส้นประนะคะต่อไปเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายเนี่ยสนุกที่สุดเพราะมันคือเส้นไร้ทิศทางหรือเส้นอิสระนั่นเองก็คือให้ความรู้สึกเป็นไง ให้ความรู้สึกว่ามันยุ่งเหยิงนะคะยุ่งเหยิงอ่าอันนี้เราวาดตามใจเราได้เลยนะคะ มันจะไปทางไหนก็ให้มันไปนะเส้นไร้ทิศทาง ก็คือฉันไปได้หมดทุกที่ทุกทางแต่ว่าอยากไป ที่เพื่อนนะคะ อยู่ในกรอบตัวเองพอ อ่าเสร็จแล้วอ่าทีนี้เอาของตัวเองมาโชว์นะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อเขียนตรงนี้ได้นะคะ เขียนด้านบนก็ได้นะอ่าของครูครูเขียน อ่าครูเขียนชื่อแล้วอ่า ครูเขียนชื่อแล้วนะคะนี่ของครูนะอ่าเราทำเลยนะคะของเรานะคะทำแล้วก็เอามาส่งครูนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูนะคะเอามาอวดกันว่าของใครจะสวยที่สุดสีของใครจะแจ่มจัดมากที่สุดนะคะ วันนี้เราก็แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันในเรื่องของการเอาเส้นมาประกอบเป็นภาพเนาะ